เสียงฝนตกกระหน่ำกลางดึกคืนที่ทั้งหมู่บ้านเงียบผิดปกติ ไม่มีใครรู้เลยว่า ภายในบ้านกำนันหลังใหญ่กำลังเกิดเหตุการณ์สยองที่ไม่มีใครคาดคิด เมื่อประตูไม้ถูกเปิดออกในเช้าวันถัดมาภาพที่ตำรวจพบทำให้แม้แต่มืออาชีพยังต้องกลืนน้ำลายศพทั้งครอบครัวนอนจมกองเลือดร่างเต็มไปด้วยบาดแผลนับไม่ถ้วน 112 แผลทั่วร่างราวกับคนร้ายไม่ได้ต้องการแค่ฆ่าแต่ต้องการลงโทษใครบางคนอย่างโหดเหี้ยม กำนันผู้ทรงอิทธิพลของตำบลนี้ เคยเป็นคนที่ทุกคนเกรงกลัวไม่มีใครกล้าขัดคำสั่ง แต่ในคืนนั้นอำนาจทั้งหมดของเขากลับไร้ความหมายเมียลูก และตัวเขาเองไม่มีใครรอดชีวิต เพื่อนบ้านให้การตรงกันว่าก่อนเกิดเหตุพวกเขาได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์จอดหน้าบ้านตอนประมาณตี 2แต่ไม่มีใครกล้าออกมาดู เพราะบ้านกำนันเป็นพื้นที่ที่ใครก็ไม่อยากยุ่ง ตำรวจเริ่มตั้งข้อสงสัยทันทีนี่ไม่ใช่การปล้นเพราะทรัพย์สินยังอยู่ครบแต่ร่องรอยบาดแผลกลับบอกว่าคนร้ายมีความแค้นอย่างรุนแรงราวกับสะสมความโกรธมานานหลายปี ในอดีตกำนันเคยมีคดีพิพาทมากมายทั้งเรื่องที่ดินเรื่องอิทธิพลมืด และคนหายที่ไม่เคยมีคำตอบบางคดีถูกปิดอย่างรวดเร็วบางคดีเงียบหายไปพร้อมพยาน ยิ่งสืบยิ่งน่ากลัว เพราะชื่อผู้ต้องสงสัยไม่ได้มีแค่คนเดียวแต่มีเป็นสิบและทุกคนล้วนมีเหตุผลมากพอที่จะอยากเห็นกำนันตาย แต่คำถามสำคัญคือ ใครกันแน่ที่อยู่ในบ้านหลังนั้นในคืนฝนตก และใครคือคนที่ลงมือแทงครั้งสุดท้าย ตำรวจเริ่มกระจายกำลังปิดล้อมพื้นที่ทั้งหมู่บ้านทันทีเช้าวันนั้นไม่มีใครกล้าออกจากบ้านเสียงไซเรนดัง เป็นระยะบรรยากาศที่เคยสงบกลับอึดอัดราวกับมีบางอย่างกดทับอยู่ในอากาศ ในห้องนั่งเล่นรอยเลือดกระเซ็นเต็มผนังมีร่องรอยการต่อสู้รุนแรงโต๊ะไม้ถูกพลิกคว่ำเก้าอี้หักครึ่งเหมือนคนในบ้านพยายามหนีแต่ไม่สำเร็จ แพทย์นิติเวชยืนยันว่าบาดแผลทั้ง 112 แผล ไม่ได้เกิดขึ้นในครั้งเดียว แต่เป็นการแทงซ้ำแล้วซ้ำเล่าบางแผลตื้นบางแผลลึกบางแผลเกิดขึ้นหลังจากผู้ตายหมดลมหายใจไปแล้ว นั่นหมายความว่า คนร้ายไม่ได้ฆ่าเพราะความตกใจ แต่ฆ่าเพราะความเกลียด ตำรวจเริ่มไล่ตรวจรายชื่อคนที่เคยมีปัญหากับกำนันชื่อแรกที่ถูกเรียกสอบคือชายวัย 32 ปีอดีตลูกน้องคนสนิทเขาเคยทำงานให้กำนันมานานหลายปีก่อนจะถูกไล่ออกอย่างไร้เหตุผล และหลังจากนั้นชีวิตเขาก็ดิ่งลงเหว ชายคนนั้นให้การว่าคืนเกิดเหตุเขาอยู่กับแม่ที่ป่วยติดเตียง แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบนถนนใหญ่กลับจับภาพมอเตอร์ไซค์ที่คล้ายของเขาขับผ่านหมู่บ้านในเวลาประมาณตี 1:30แต่เมื่อถูกกดดันเขากลับพูดเพียงประโยคเดียวเสียงสั่น ถ้าผมอยากฆ่าผมคงไม่หยุดแค่ 112 แผลหรอก คำพูดนั้นทำให้ตำรวจทั้งห้องสอบสวนเงียบกริบ ไม่นานชื่อที่สองก็ถูกดึงเข้ามา หญิงวัยกลางคนแม่ของวัยรุ่นที่หายตัวไปเมื่อ 3 ปีก่อนคดีนั้นเกี่ยวข้องกับที่ดินริมคลอง ซึ่งกำนันเป็นคนเซ็นอนุมัติให้โรงงานสร้างทับพื้นที่ เธอเคยบุกไปด่ากำนันกลางที่ว่าการ และเคยพูดต่อหน้าคนทั้งตำบลว่า ถ้าวันหนึ่งมันตายฉันจะไม่เสียใจเลยสักนิด ในคืนเกิดเหตุโทรศัพท์ของเธอถูกปิดเครื่องตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงตี 4พอดีกับช่วงเวลาการฆาตกรรม แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ไปตรวจบ้านของเธอ ก็พบว่าเธอนั่งอยู่หน้าหิ้งพระตั้งแต่เช้ามืดมือยังสั่นน้ำตาไหลไม่หยุด และพูดเพียงว่า ฉันอยากให้มันได้รับกรรม แต่ฉันไม่ได้เป็นคนทำ ยิ่งสืบยิ่งเหมือนคดีนี้ไม่มีทางจบง่ายๆ เพราะจากร่องรอยฝ่าเท้าในบ้านกำนันตำรวจพบว่า มีรอยเท้าอย่างน้อย3 คน หนึ่งคนใส่รองเท้าบูทหนึ่งคนเท้าเปล่า และอีกหนึ่งคนเดินลากขาเหมือนคนบาดเจ็บ คำถามใหม่จึงเกิดขึ้นทันที นี่ไม่ใช่ฝีมือคนเดียว แต่เป็นการฆาตกรรมที่มีมากกว่าหนึ่งเงาอยู่ในคืนนั้น และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ไม่มีใครรู้ว่าทั้งสามคนนั้นเป็นศัตรู หรือเคยเป็นคนของกำนันเอง กลางดึกคืนถัดมาขณะที่ตำรวจยังคงเฝ้าบ้านเกิดเหตุจู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากเครื่องของกำนันที่ควรถูกปิดไปแล้ว หน้าจอสว่างขึ้นพร้อมข้อความสั้นๆ เพียงบรรทัดเดียว ความจริงยังไม่ตายแค่รอเวลา และตั้งแต่วินาทีนั้นทุกคนก็เริ่มรู้ว่า คดีนี้ยังเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ข้อความปริศนานั้นทำให้ทั้งชุดสืบสวนขนลุกโทรศัพท์เครื่องนั้นถูกเก็บไว้เป็นของกลาง ตั้งแต่เช้าไม่มีใครแตะต้องแต่สัญญาณกลับดังขึ้นเองราวกับมีใครบางคนเฝ้ามองอยู่ตลอดเวลา เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่าข้อความถูกส่งมาจากเบอร์ที่ลงทะเบียนเป็นชื่อปลอม และสัญญาณถูกปล่อยผ่านเสาสัญญาณนอกอำเภอทั้งที่ในเวลานั้นถนนทุกสายถูกตั้งด่านหมดแล้ว ยิ่งเหมือนมีใครจงใจเล่นกับตำรวจ ในบ้านกำนันทีมพิสูจน์หลักฐานพบจุดหนึ่งที่ไม่มีใครสังเกตมาก่อนใต้บันไดมีคราบเลือดเล็กๆไหลเป็นทาง และเมื่อขยับตู้ไม้เก่าออกก็พบประตูลับขนาดคนมุดเข้าไปได้ ภายในเป็นห้องแคบมืด และอับกลิ่นคาวเลือดยังไม่จางที่ผนังมีรอยขีดนับสิบเส้นเหมือนใครบางคนเคยถูกขังไว้ที่นี่ และบนพื้นมีโซ่สนิมเส้นหนึ่ง พร้อมกุญแจที่หายไป ข้อมูลนี้ทำให้คดีพลิกทันที เพราะไม่มีใครในหมู่บ้านเคยรู้ว่าบ้านกำนันมีห้องแบบนี้อยู่ และเมื่อสอบถามภรรยาของกำนันจากประวัติย้อนหลังเธอ เคยแจ้งความคนหายหลายครั้งแต่ทุกคดีกลับถูกถอนในภายหลังโดยคำสั่งพิเศษ คำถามเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ กำนันไม่ได้เป็นแค่คนมีอิทธิพล แต่กำลังซ่อนบางอย่างที่เลวร้ายกว่านั้น คืนต่อมาตำรวจได้รับสายจากชายคนหนึ่งเสียงแหบพร่าพูดช้าๆเหมือนคนเจ็บหนัก ผมรู้ว่าใครอยู่ในบ้านคืนนั้น แต่ถ้าผมพูดผมจะตายเหมือนเขา สัญญาณขาดหายไปทันที เมื่อติดตามตำแหน่งสายกลับพบว่ามาจากโรงพยาบาลร้างท้ายตำบลสถานที่ที่เคยเป็นศูนย์พักฟื้นแต่ถูกปิดหลังเกิดเหตุไฟไหม้ปริศนาเมื่อ 5 ปีก่อน ซึ่งในตอนนั้นกำนันเป็นคนดูแลคดีด้วยตัวเอง ตำรวจรีบเข้าตรวจสอบพบรอยเลือดสดหยดเป็นทางไปยังห้องผ่าตัดเก่า และที่นั่นพวกเขาพบชายคนหนึ่งนอนหมดสติขาซ้ายถูกพันผ้าแน่นเลือดยังซึมไม่หยุด แพทย์ยืนยันภายหลังว่าเขาเดินลากขาได้ไม่เต็มที่ ตรงกับรอยเท้าปริศนาในบ้านกำนัน เมื่อชายคนนั้นฟื้นเขาพูดเพียงประโยคเดียวก่อนจะร้องไห้จนควบคุมตัวเองไม่ได้ พวกเราถูกขังทีละคน แล้วไม่มีใครได้ออกมาครบ จากปากคำเขาเคยเป็นคนงานรับเหมาที่เข้าไปทำงานในที่ดินของกำนันหลายคนหายตัวไป โดยไม่มีร่องรอยบางคนถูกขู่บางคนถูกซ้อม และบางคนไม่เคยกลับบ้านอีกเลย คืนเกิดเหตุเขาไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าใครเขาแค่ตามอีกสองคนไปเอาหลักฐานที่ถูกซ่อนไว้ในบ้านกำนันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับเกินควบคุม เพราะทันทีที่กำนันเห็นพวกเขา เขาหยิบปืนขึ้นมา เสียงปืนดังหนึ่งนัด ก่อนที่ทุกอย่างจะกลายเป็นนรก แต่ถึงตรงนี้ตำรวจยังไม่รู้ว่า ใครเป็นคนเริ่มแทง ใครเป็นคนหยุด และใครเป็นคนที่แทงซ้ำจนกลายเป็น 112 แผล ที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือจากบันทึกโทรศัพท์พบว่าหลังเหตุการณ์ผ่านไปเกือบ1 ชั่วโมง ยังมีใครบางคนอยู่ในบ้านนั้น คนที่ไม่ได้รีบหนี ไม่ได้ขอความช่วยเหลือ แต่เหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง และนั่นคือเงาที่ตำรวจยังตามไม่พบจนถึงวันนี้ หลังจากคำให้การนั้นทั้งชุดสืบสวนตกอยู่ในความเงียบไม่มีใครกล้าพูดออกมาว่าสิ่งที่คิดอยู่ในหัวคืออะไร เพราะถ้ามันเป็นความจริงนั่นแปลว่า ในคืนสังหารหมู่ไม่ได้มีแค่ความแค้นแต่มีความลับที่ถูกปกปิดมานานหลายปี ตำรวจย้อนตรวจกล้องวงจรปิดทุกเส้นทางอีกครั้งคราวนี้ ไม่ใช่แค่ช่วงก่อนเกิดเหตุ แต่รวมถึงหลังตี 3ด้วย และสิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้หลายคนต้องลุกขึ้นยืนทันที เวลา 3:47 นาที มีรถกระบะสีดำคันหนึ่งขับออกจากซอยบ้านกำนันอย่างช้าๆไฟหน้าไม่เปิดป้ายทะเบียนถูกถอดออกเหมือนคนขับรู้ดีว่ากล้องตรงจุดนั้นยังใช้งานได้ รถคันนั้นไม่ได้มุ่งหน้าออกนอกอำเภอ แต่มุ่งขึ้นเขาไปทางบ่อดินร้าง สถานที่ซึ่งเมื่อหลายปีก่อน เคยมีข่าวลือว่าเป็นจุดฝังศพคนงานต่างถิ่น แต่คดีถูกปิดเพราะหาหลักฐานไม่พบ ทันทีที่ขุดพื้นที่ตามตำแหน่ง GPS ที่รถหยุดทีมงานพบถุงพลาสติกหลายใบฝังลึกไม่เท่ากัน ภายในมีเสื้อผ้าขาดรุงริ่งโทรศัพท์เก่า และบัตรประชาชนบางส่วนที่ถูกตัดครึ่ง ทั้งหมดเชื่อมโยงไปยังคนหายอย่างน้อย7 ราย เมื่อข่าวนี้เริ่มหลุดออกไปชาวบ้านทั้งตำบลเริ่มแตกตื่นหลายคนที่เคยเงียบกลับเริ่มพูดหลายคนที่เคยกลัวก็เริ่มกล้าชี้ชื่อ ชื่อหนึ่งถูกพูดซ้ำมากที่สุด เลขากำนัน ชายคนนี้อยู่กับกำนันมานานกว่า 15 ปี เป็นคนจัดการเอกสารทุกอย่างตั้งแต่เรื่องที่ดินไปจนถึงคดีความเขาเป็นคนที่รู้ทุกความลับ และเป็นคนเดียวที่ไม่เคยถูกสอบสวนอย่างจริงจัง แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ไปที่บ้านของเขากลับพบเพียงบ้านร้างประตูถูกล็อกจากด้านนอกมีรอยเลือดแห้งติดอยู่ที่ราวบันได และในห้องนอนพบสมุดเล่มหนึ่งวางอยู่กลางเตียง ในสมุดนั้นไม่มีชื่อไม่มีลายเซ็น มีเพียงวันที่และจำนวนตัวเลข บางหน้าเขียนว่า 3 บางหน้า 5 บางหน้ามีตัวเลข 12 วงกลมด้วยปากกาแดง และหน้าสุดท้ายเขียนไว้ชัดเจนว่า 112 พอแล้ว ตำรวจเริ่มเข้าใจในสิ่งที่น่ากลัวที่สุด 112 แผลอาจไม่ใช่เพราะอารมณ์ แต่อาจเป็นสัญลักษณ์ ตัวเลขแทนจำนวนคน แทนจำนวนชีวิต ที่เคยหายไปโดยไม่มีใครรับผิดชอบ คืนเดียวกันนั้นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งได้รับไฟล์เสียงจากอีเมลนิรนามเสียงในคลิปเป็นผู้ชายหลายคนพูดสลับกันด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เราจะไม่หนีอีกแล้ว ถ้าเราไม่ทำวันนี้ก็ไม่มีใครรู้ความจริง ไม่ต้องมีใครรอดเพื่อให้เรื่องมันจบ แต่ก่อนที่เสียงสุดท้ายจะดังขึ้น มีอีกเสียงหนึ่งแทรกเข้ามาชัดเจนเยือกเย็นและคุ้นหูอย่างประหลาด เสียงนั้นพูดเพียงว่าจำไว้ถ้าความจริงเปิดเผยคนผิดไม่ใช่พวกเรา เมื่อเทียบคลื่นเสียง ตำรวจพบว่ามันตรงกับคนเพียงคนเดียว คนที่ทุกคนคิดว่าตายไปแล้วในคืนนั้น และตั้งแต่วินาทีนั้นคดีนี้ก็ไม่ใช่แค่การตามหาฆาตกร แต่เป็นการตั้งคำถามว่า ใครกันแน่ที่ตายจริง และใครที่ยังเดินอยู่ท่ามกลางคนเป็น ผลตรวจคลื่นเสียงทำให้ห้องประชุมเงียบจนได้ยินเสียงหายใจของกันและกัน เพราะเสียงนั้นตรงกับกำนันเอง แต่ตามรายงานทางนิติเวชกำนันเสียชีวิตแน่นอนไม่มีทางผิดพลาดลายนิ้วมือ DNA ทุกอย่างยืนยันชัดเจน แล้วเสียงในไฟล์นั้นคืออะไร หรือใครกันที่กำลังใช้ตัวตนของคนตาย เพื่อสื่อสารบางอย่าง ตำรวจเริ่มย้อนดูไทม์ไลน์ใหม่ทั้งหมดตั้งแต่วินาทีแรกที่มีเสียงปืนจนถึงช่วงหลังตี 4และสิ่งที่ผิดปกติที่สุดก็ปรากฏขึ้น เวลาการตายของกำนันกับภรรยาและลูกไม่ตรงกัน กำนันเสียชีวิตก่อน แต่คนในครอบครัวตายหลังจากนั้นเกือบ 40 นาที นั่นหมายความว่าหลังจากกำนันล้มลงแล้ว ยังมีใครบางคนอยู่ในบ้าน มีเวลา มีสติ และเลือกจะลงมือทีละคน ตำรวจเริ่มตั้งคำถามใหม่ทันที ใครคือคนที่ไม่จำเป็นต้องฆ่ากำนัน แต่กลับเลือกจะฆ่าทุกคน ขณะเดียวกันชายขาพิการที่รอดชีวิต เริ่มมีอาการหวาดผวาหนักเขามักสะดุ้งตื่นกลางดึก และพูดซ้ำๆว่า เขายังไม่ไป เขายังอยู่ใกล้ๆ คืนหนึ่งเขากรีดร้องขึ้นมาแล้วพูดทั้งน้ำตา ตอนกำนันล้มผมคิดว่ามันจบแล้ว แต่เขาหันมามองผมแล้วพูดว่า ยังไม่ถึงคิวของมึง เมื่อถามว่าเขาคือใคร ชายคนนั้นสั่นไปทั้งตัว ก่อนจะกระซิบชื่อหนึ่งออกมาเบาๆ ชื่อที่ไม่ควรมีอยู่ในคดีนี้ เพราะชายคนนั้นเคยถูกประกาศว่าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อ 7 ปีก่อน เป็นอดีตตำรวจ ผู้เคยทำคดีคนหายหลายคดีในพื้นที่นี้ และเป็นคนแรกที่เคยพยายามเอาผิดกำนัน แต่สุดท้ายเขากลับเป็นฝ่ายตายแทน อย่างน้อยทุกคนก็เคยเชื่อแบบนั้น ตำรวจรีบขุดแฟ้มคดีเก่าภาพถ่ายศพจากอุบัติเหตุรถชนในตอนนั้นถูกนำมาตรวจใหม่ และความผิดปกติก็ปรากฏ ใบหน้าถูกเผาเสียหายจนจำไม่ได้การระบุตัวตนอาศัยเพียงเสื้อผ้าและนาฬิกา ไม่มีการตรวจ DNA เพราะคดีถูกสั่งปิดภายใน 48 ชั่วโมง เมื่อเชื่อมโยงทั้งหมดเข้าด้วยกันภาพบางอย่างเริ่มชัด กำนันไม่ใช่คนเดียวที่ควบคุมอำนาจ แต่มีใครบางคนอยู่เบื้องหลัง คนที่รู้ระบบตำรวจ รู้ช่องโหว่กฎหมาย และรู้วิธีทำให้คนตายแทนคนอื่น ขณะเดียวกันเลขากำนันก็ยังหายตัวไปไม่มีสัญญาณไม่มีการใช้เงิน ไม่มีโทรศัพท์เปิดเครื่องเหมือนจงใจลบตัวตนตัวเองออกจากโลก แต่ในคืนหนึ่งเจ้าหน้าที่เวรหน้าสถานีได้รับซองเอกสารสีดำไม่มีชื่อผู้ส่งวางไว้หน้าประตู ภายในมีแฟลชไดรฟ์หนึ่งอัน และกระดาษแผ่นเล็กเขียนว่า ถ้าอยากรู้ว่าใครลงมือจริงอย่าดูคนที่แทง ให้ดูคนที่สั่งให้รอ เมื่อเปิดไฟล์ในแฟลชไดรฟ์ภาพจากกล้องวงจรปิดภายในบ้านกำนันก็ปรากฏขึ้นมุมกล้องต่ำภาพสั่นเล็กน้อยเหมือนถูกซ่อนไว้ลับๆ ในคลิปเห็นกำนันยืนโต้เถียงกับใครบางคนเสียงดังลั่นบ้านก่อนจะมีเสียงปืนดังขึ้นร่างกำนันล้มลง ชายอีกสองคนแตกตื่น หนึ่งในนั้นคือชายขาพิการ อีกคนคือคนงานที่หายไปก่อนหน้า แต่แล้วกล้องจับภาพเงาของใครอีกคนหนึ่งเดินออกมาจากความมืดอย่างช้าๆ เขาไม่ได้รีบ ไม่ได้ตกใจ เหมือนรู้ล่วงหน้าว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้น เขาหยุดยืนข้างศพกำนันมองลงมาก่อนจะพูดเพียงประโยคเดียว ถึงตาใช้หนี้แล้ว จากนั้นภาพก็ตัดไป ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น แต่ตำรวจรู้เพียงอย่างเดียวว่า คนที่ยืนอยู่ในเงามืดคนนั้น ไม่ใช่เหยื่อ ไม่ใช่พยาน แต่เป็นคนที่วางแผนให้คืนสังหารหมู่เกิดขึ้นตั้งแต่แรก และตอนนี้ เขายังไม่ถูกจับ ยังไม่ถูกเปิดโปง และอาจกำลังมองดูทุกความเคลื่อนไหวของตำรวจอยู่ในขณะนี้ทุกอย่างเริ่มซับซ้อนยิ่งขึ้นเมื่อทีมสืบสวนพบหลักฐานใหม่ กล้องวงจรปิดบริเวณถนนลูกรังใกล้บ้านกำนันจับภาพรถตู้สีดำคันใหญ่จอดรออยู่ตั้งแต่ 1:30 รถคันนี้ไม่เคยมีทะเบียน และไม่มีใครในหมู่บ้านเคยเห็นมาก่อน เจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในรถพบรอยเลือดแห้งผ้าปิดปาก และอุปกรณ์หลายอย่างที่ใช้สำหรับควบคุมตัวคน เช่นโซ่แผ่นยางและถุงมือยางหลายคู่ ยิ่งตรวจสอบลึกเข้าไป กลับพบว่าโซ่และอุปกรณ์บางชิ้น ตรงกับรอยเครื่องหมายที่อยู่บนร่างผู้เสียชีวิตบางคนในบ้านกำนัน นั่นหมายความว่า คนร้ายไม่ได้มาคนเดียว และบางคนถูกพาออกไปจากบ้าน เพื่อลงมือกับพวกเขาในที่อื่น ชายขาพิการซึ่งรอดชีวิตเริ่มจำรายละเอียดได้ชัดเจนมากขึ้นในวันต่อมาเขาพูดเสียงสั่นว่า ผมเห็นพวกเขา เขาไม่ได้แค่แทงแต่เขามีแผนต่อเนื่องทุกอย่างถูกวางไว้ล่วงหน้าเหมือนเล่นหมากรุกตำรวจเริ่มเชื่อว่าการฆาตกรรมนี้ ไม่ได้เกิดจากความแค้นชั่ววูบแต่เป็นการล้างแค้นอย่างเป็นขั้นตอนมีการวางแผน และผู้วางแผนคือคนที่รู้ทุกซอกมุมของบ้านกำนันและระบบตำรวจ ในขณะเดียวกันหมู่บ้านเริ่มเต็มไปด้วยข่าวลือคนบางคนพูดว่าพบชายลึกลับเดินผ่านหมู่บ้านยามค่ำคืนบางคนบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันในบ้านกำนันหลังจากเกิดเหตุแล้ว แต่เรื่องที่ยากที่สุดสำหรับตำรวจคือ ไม่มีใครกล้าเข้าบ้านกำนันเพื่อค้นหาหลักฐานใหม่ เพราะร่างกายและจิตใจของหลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า บ้านนั้นยังมีเงาที่มองอยู่ ในวันที่ 10 หลังเกิดเหตุชายขาพิการได้รับโทรศัพท์อีกครั้งคราวนี้เสียงในสายเป็นผู้หญิงน้ำเสียงเยือกเย็น คุณคิดว่าทุกอย่างจบแล้วหรือ ชายคนนั้นสะดุ้งและถามว่า คุณคือใคร เสียงตอบกลับมาอย่างช้าๆ ฉันแค่คนที่ทำให้ทุกคนเห็นสิ่งที่พวกเขาไม่ควรเห็น ข้อความในสายเงียบไปเพียงไม่กี่วินาทีก่อนจะมีเสียงหัวเราะแผ่วๆที่เย็นจนผิวหนังลุกขึ้น ตำรวจเริ่มสงสัยทันทีว่า คนที่อยู่เบื้องหลังไม่ได้เป็นแค่คนเดียว แต่มีหลายคนทำงานร่วมกัน และพวกเขายังไม่หมดความคิด แผนลึกกว่าและซับซ้อนกว่าที่คิด และทุกการเคลื่อนไหวถูกติดตามโดยใครบางคน ชายขาพิการเริ่มเขียนทุกอย่างลงสมุดบันทึก ทุกคำพูดทุกรอยเท้าทุกเสียงที่ได้ยิน แต่ก็รู้ว่ามันอาจไม่เพียงพอ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเกินกว่าที่มนุษย์ทั่วไปจะเข้าใจ ตำรวจเริ่มตั้งข้อสังเกตว่า 112 แผลไม่ใช่แค่จำนวนแต่เป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่ถูกปิดบัง เป็นสัญญาณว่าใครบางคนยังคงมีอำนาจอยู่ และยังรอวันที่จะเคลื่อนไหวอีกครั้ง ในตอนกลางคืนขณะที่สายฝนเริ่มโปรยปรายอีกครั้งเสียงฝีเท้าประหลาดดังขึ้นบนถนนเล็กๆหน้าบ้านของชายขาพิการ และร่างหนึ่งผ่านแสงไฟสลัวๆหันมามองตรงๆ ก่อนจะหายไปในความมืด ตำรวจรู้ทันทีว่า คดีนี้ยังไม่จบ และความจริงยังอยู่ในเงามืด รอวันถูกเปิดเผย ชายขาพิการนั่งตัวแข็งอยู่ในบ้านมองออกไปนอกหน้าต่างแสงไฟจากถนนเล็กๆกระพริบเหมือนตาใครบางคนกำลังจ้องมองอยู่เขารู้สึกถึงความผิดปกติทุกเสียงลมเสียงฝนเสียงแมลง เหมือนถูกใครบางคนควบคุมให้เกิดขึ้นตรงเวลา ในวันถัดมาชุดสืบสวนพบหลักฐานอีกชิ้นที่เปลี่ยนความเข้าใจของคดีไปทั้งหมดสมุดบันทึกเล่มเก่าถูกซ่อนอยู่ใต้แผ่นไม้หลังกำแพงบ้านกำนันภายในเต็มไปด้วยบันทึกตัวเลขวันเวลาและชื่อย่อบางอย่าง เมื่อตีความตัวเลขพบว่าไม่ใช่แค่จำนวนของแผลแต่เป็นรหัสของคนที่ต้องถูกลงโทษและบางครั้งก็มีสัญลักษณ์รูปดาวหมายถึงรอดชีวิตหรือถูกล้างแค้นชายขาพิการเริ่มจำได้ว่าคืนเกิดเหตุเขาเห็นเงาคนเดินเข้ามาในบ้านหลายครั้งแต่ไม่เคยเห็นหน้าชัดเพราะแสงสลัวและเลือดเต็มพื้นเขาเพิ่งเข้าใจว่ามีคนอยู่ในบ้านไม่ใช่แค่กำนันและครอบครัวและคนคนนั้นรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นคืนหนึ่งเขาได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงของผู้หญิงไม่ใช่เสียงของใครในหมู่บ้านแต่เป็นเสียงผู้ชายเย็นเยือกคุณกำลังจดทุกอย่างอยู่ใช่ไหมเสียงนั้นถามใช่ฉันกำลังจดทุกอย่างเขาตอบเสียงสั่น ดีเพราะทุกคำที่คุณบันทึกจะเป็นของเราในไม่ช้าชายคนนั้นวางสายแต่ความรู้สึกหวาดกลัวยังคงติดอยู่ในร่างกายเขารู้ทันทีว่าคนที่วางแผนทั้งหมดยังไม่เปิดหน้าตัวจริงและอาจอยู่ใกล้กว่าที่คิดตำรวจเริ่มย้อนสอบสวนเพื่อนบ้านพบว่ามีหลายคนที่หายตัวไปชั่วคราวในคืนเกิดเหตุและบางคนกลับมาพร้อมเรื่องราวสับสนบางคนมีรอยขีดข่วนบาดแผลเล็กๆบนมือหรือมีรอยเลือดแห้งติดเสื้อทุกอย่างชี้ว่าการฆาตกรรมครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากความแค้นชั่วขณะแต่เป็นแผนการล้างแค้นอย่างเป็นขั้นตอนมีผู้ร่วมมือหลายคน และมีผู้ควบคุมทุกขั้นตอนอยู่เบื้องหลังชายขาพิการเริ่มเชื่อว่าบ้านกำนันไม่ได้เป็นเพียงสถานที่เกิดเหตุแต่เป็นเวทีทดลองแผนชั่วร้ายและเขาอาจเป็นคนเดียวที่รู้เบาะแสทั้งหมดคืนหนึ่งขณะฝนตกหนักเขาเห็นแสงไฟเล็กๆขยับผ่านบ้านข้างๆเสียงฝีเท้าเบาแต่มั่นคงกำลังเดินเข้าใกล้หน้าต่างเขา ชายขาพิการรู้ทันทีว่าไม่ใช่เพื่อนบ้านนี่คือใครบางคนที่ยังตามฉันอยู่และเขาอาจกำลังวางแผนครั้งต่อไป ในขณะเดียวกันตำรวจยังคงวุ่นอยู่กับรอยเท้ารอยเลือดและหลักฐานที่ปรากฏใหม่ทุกวันแต่ทุกเบาะแสเหมือนถูกวางเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ และไม่มีใครกล้าเข้าบ้านกำนันอีกต่อไปเขารู้ว่าความจริงไม่ได้อยู่ในเอกสารไม่ได้อยู่ในกล้องวงจรปิดแต่ซ่อนอยู่ในเงามืดและในทุกย่างก้าวของคนที่ยังเดินอยู่ในหมู่บ้านนั้นและเมื่อเวลาผ่านไปชายขาพิการเริ่มรู้ว่าเขาอาจเป็นเป้าหมายต่อไปเพราะคนร้ายไม่ได้ต้องการแค่ล้างแค้นกำนันแต่ต้องการให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับความจริงจบลงความหวาดกลัวเริ่มก่อตัวจนเหมือนเป็นหมอกและทุกคืนที่ฝนตกหนักเสียงฝีเท้าและรอยเงาปริศนากลับปรากฏอีกครั้งรอบบ้านเขาชายขาพิการนอนสะดุ้งตื่นกลางดึกอีกครั้งเสียงฝนกระทบหลังคาดังเหมือนจังหวะหัวใจของใครบางคน และเขาเริ่มสังเกตว่ามีรอยเท้าเปียกเล็กๆอยู่รอบบ้านทั้งที่เขาอยู่คนเดียวและไม่มีใครควรจะเข้ามา เขาค่อยๆลุกขึ้นลมหายใจสั่นสถานมือกุมสมุดบันทึกแน่นภาพความทรงจำคืนสังหารหมู่กลับเข้ามาเป็นฉากๆเขาจำได้ว่าตอนกำนันล้มลงใครบางคนยังอยู่ในบ้านอย่างสงบราวกับรอเวลาและตอนนี้ชายขาพิการรู้สึกชัดเจนว่าคนที่อยู่เบื้องหลังยังไม่ได้จากไป ในวันต่อมาตำรวจพบหลักฐานที่ทำให้ทุกคนช็อก กล้องวงจรปิดเก่าที่ซ่อนอยู่ในห้องเก็บของบ้านกำนันภาพที่ได้คมชัดกว่าที่เคยเห็นในแฟลชไดรฟ์เดิม ในคลิปเห็นชายสูงวัยคนหนึ่งใส่หมวกปีกกว้างเดินเข้ามาในบ้านหลังเกิดเหตุก่อนเกิดสังหารหมู่เพียงไม่กี่นาที เขาไม่ได้รีบ ไม่ได้ตกใจ แต่หยุดยืนมองกำนันและครอบครัวราวกับประเมินค่าใครจะอยู่หรือไป หลังจากนั้นเสียงปืนดังหนึ่งนัด และภาพก็จับเห็นชายสูงวัยคนนั้นยิ้มแผ่วๆก่อนจะลุกออกจากกรอบกล้องอย่างใจเย็น ตำรวจเริ่มตั้งข้อสังเกตว่า ชายคนนี้อาจเป็นผู้บงการเบื้องหลังทั้งหมด ชายขาพิการเริ่มเชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ถูกวางแผนมาเป็นปี และการฆาตกรรมทั้งหมดเป็นเพียงการเปิดฉาก เขาเริ่มจำรายละเอียดเล็กๆของคืนนั้น เสียงการเคลื่อนที่ของรองเท้าบูทเสียงฝีเท้าบนบันไดที่ไม่ใช่ของใครในบ้านเสียงกระซิบเบาๆก่อนที่กำนันจะล้มลง ทุกอย่างชี้ชัดว่ามีผู้วางแผนหนึ่งควบคุมเหตุการณ์ทั้งหมด และอีกหลายคนถูกใช้เป็นเครื่องมือ ชายขาพิการตัดสินใจบันทึกทุกอย่างลงสมุดให้ชัดเจนขึ้น เขาเริ่มวาดแผนผังบ้านกำนันพร้อมรอยเท้าทิศทางการเดินและตำแหน่งศพ แต่เขาก็รู้ว่าการทำแบบนี้อาจทำให้เขาตกเป็นเป้าหมายต่อไป และคืนหนึ่งขณะที่เขากำลังจดบันทึกเสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้น แต่ไม่มีใครอยู่ด้านนอก ชายขาพิการขนลุก เขารู้ว่า มันไม่ใช่ใครอื่น มันคือเงาที่มองเราอยู่ตลอดเวลา ทันใดนั้นรอยเท้าเปียกอีกสองสามรอยปรากฏบนพื้นไม้หน้าบ้าน เหมือนใครเพิ่งเดินผ่านแต่ไม่มีใครอยู่ ความหวาดกลัวครอบงำเขาแต่ชายขาพิการรู้ว่าถ้าเขาไม่บันทึกความจริงทั้งหมดไว้ ไม่มีใครรู้ว่าเหตุการณ์สังหารหมู่ครั้งนี้ถูกวางแผนอย่างละเอียดลึกซึ้ง เขามองออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้ง และเห็นเงาเคลื่อนไหวอยู่ไกลๆบนถนนเล็กๆที่ไม่มีไฟ เหมือนรอเหมือนเฝ้ารอให้เขาทำผิดพลาด ชายขาพิการรู้ทันทีว่า คดีนี้ยังไม่จบ และคนที่วางแผนทั้งหมดยังคงอยู่ใกล้ๆ คืนหนึ่งฝนตกหนักเหมือนเดิม ชายขาพิการนั่งจ้องสมุดบันทึกของเขามือสั่น และเหงื่อไหลย้อยลงตามขมับเขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่รอบตัว แต่ทุกครั้งที่เหลือบมองไม่มีใครอยู่ แต่รอยเท้าเปียกบนพื้นยังคงปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆราวกับว่าใครบางคนเดินวนรอบบ้านหลายรอบโดยไม่มีเสียงประตูเปิดหรือปิด เขาตัดสินใจเดินออกไปหน้าบ้านแสงไฟสลัวจากถนนเล็กๆสาดเข้ามาเงาของต้นไม้ทอดยาวเหมือนมือยักย้ายมองเขาอยู่ทุกฝีเท้าของเขารู้สึกเหมือนถูกจับตามอง และทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นเสียงเดียวกับคลิปไฟล์เก่าเสียงเย็นเยือกและชัดเจนยิ่งกว่าครั้งก่อน คุณกำลังจดทุกอย่างอยู่ถูกต้องไหม ชายขาพิการพยายามตอบเสียงสั่น ใช่ฉันกำลังจดทุกอย่าง ฉันต้องเก็บหลักฐาน ดีทุกคำที่คุณจดจะถูกบันทึก และถูกมองเป็นของเรา เสียงนั้นหยุดไปไม่กี่วินาทีก่อนจะหัวเราะแผ่วๆเย็นจนลึกเข้าไปในกระดูกสันหลัง ชายขาพิการเริ่มเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่การฆาตกรรมแบบปกติ แต่เป็นเกมของความตายที่วางแผนล่วงหน้าอย่างเป็นระบบ เขาเริ่มจำเหตุการณ์คืนสังหารหมู่ชัดเจนขึ้น การเคลื่อนไหวของผู้คนในบ้านกำนันการสังเกตรายละเอียดเล็กๆของแผลการล่าช้า และเลือกแทงครั้งแล้วครั้งเล่า ชายขาพิการวาดแผนผังบ้านบนสมุดจดตำแหน่งศพรอยเลือดรอยเท้า และทุกเสียงที่ได้ยินเขาเริ่มเข้าใจว่าผู้วางแผนจริงไม่ใช่ผู้ที่ถือมีดแต่เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่างเงาที่มองจากความมืด และอาจใช้คนหลายคนเป็นเครื่องมือ เมื่อเขาเขียนเสร็จเสียงเคาะประตูดังอีกครั้งแต่ครั้งนี้หนักขึ้น และต่อเนื่องราวกับเตือนว่า ใครบางคนกำลังเข้ามาใกล้ ชายขาพิการรู้ทันทีว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว และคดีนี้ยังมีหลายชั้นที่ยังไม่ถูกเปิดเผย ฝนยังคงตก รอยเท้าเปียกปรากฏเพิ่มขึ้น และเงาที่อยู่ไกลๆบนถนนเล็กๆ ค่อยๆ ขยับเข้ามาใกล้บ้านเขา เขารู้แล้วว่า คดีนี้ยังไม่จบและคนที่วางแผนทั้งหมดยังคงอยู่ใกล้ๆ รอเวลา ชายขาพิการนั่งนิ่งในความมืดสมุดบันทึกอยู่ในมือ แต่ใจเขาสั่นทุกครั้งที่ฝนกระทบหลังคาเหมือนเสียงกลองเตือนภัยเสียงเคาะประตูเริ่มหนักขึ้นเป็นจังหวะสลับกันเหมือนสัญญาณรหัส เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่รอบบ้านทุกทิศทางแสงไฟจากถนนไม่สามารถสาดเข้ามาถึงเงามืดของต้นไม้กลายเป็นร่างคล้ายคนที่กำลังเคลื่อนไหวแต่พอเหลือบมองก็ไม่มีอะไร ชายขาพิการเริ่มพิจารณาสมุดบันทึกอีกครั้งเขาพบว่าบางหน้าที่เขาไม่ได้สังเกตมีตัวเลข และชื่อย่อซ่อนอยู่ใต้รอยขีดเขียนของเขาเอง และมีเส้นบางๆเชื่อมระหว่างรอยแผลกับชื่อคนในหมู่บ้าน ความหวาดกลัวเริ่มคืบคลานเข้าไปในหัวใจเขา ทุกคนที่เกี่ยวข้องยังมีชีวิตอยู่หรือไม่เขากระซิบกับตัวเอง และทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ เป็นเสียงผู้ชายเย็นเยือกเหมือนอยู่ใกล้ๆ คุณคิดว่าคุณปลอดภัยใช่ไหม แต่คุณอยู่ผิดเวลาแล้ว ชายขาพิการสะดุ้งมือเกรงสมุดแน่น คุณใครคุณต้องการอะไร เขาพูดเสียงสั่น เสียงตอบกลับแผ่วเบาแต่ชัดเจน ต้องการแค่ให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผน และคุณเป็นส่วนหนึ่งของมัน ฝนยังคงตกเสียงเคาะประตูคงไม่หยุด รอยเท้าเปียกปรากฏมากขึ้นรอบบ้าน ชายขาพิการเริ่มตระหนักว่าคนร้ายไม่ได้อยู่ในบ้านอย่างเดียว แต่สามารถควบคุมทุกสิ่งรอบตัวเขาได้ เขาจดบันทึกอย่างเร่งรีบวาดแผนผังบ้านใหม่ ระบุรอยเท้ารอยเลือดและตำแหน่งศพจากคลิปวงจรปิด เขารู้ว่าหากไม่บันทึกไว้ ความจริงทั้งหมดจะสูญหายไป และทันใดนั้นแสงไฟเล็กๆ จากถนนส่องกระทบใบหน้าของใครบางคนยืนอยู่ไกลๆ ชายขาพิการไม่กล้าหายใจ เพราะรู้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่เพื่อนบ้านนี่คือผู้วางแผน และเขากำลังตรวจสอบทุกความเคลื่อนไหวของฉัน ทุกอย่างเงียบนอกจากเสียงฝนและหัวใจของเขาที่เต้นแรง ชายขาพิการรู้แล้วว่า คดีนี้ยังไม่จบ และความจริงยังอยู่ในเงามืดรอเวลาเผยออกมา ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่ออีกหลายตอนยาวๆให้เรื่องนี้ซับซ้อน และลึกลับยิ่งขึ้นจนเหมือนคดีจริงๆถูกติดตามทุกฝีเท้า และความลับที่ไม่มีใครกล้าแตะ ฝนหยุดตกแล้วแต่ความชื้นยังคงเกาะผนังบ้านชายขาพิการนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้เก่าสายตา จับจ้องไปที่สมุดบันทึกที่เต็มไปด้วยรอยขีดเขียนเขารู้แล้วว่าความจริงทั้งหมดที่เขาบันทึกไว้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของแผนการใหญ่ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่มีเสียงพูดแต่มีเสียงหายใจหนักๆผ่านสายเสียงนั้นทำให้ขนลุกทุกครั้งเขารู้สึกถึงแรงกดดันรอบตัวเหมือนเงาที่ซ่อนอยู่ในความมืดกำลังเคลื่อนไหวเข้ามาใกล้ ชายขาพิการตัดสินใจออกไปข้างนอกเขาเดินช้าๆบนพื้นไม้เปียกหมาดๆแสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่าง แต่กลับไม่สามารถส่องถึงซอกมุมของสวนหลังบ้านที่ซึ่งรอยเท้าเปียกปรากฏอยู่ทุกมุมเขาหยุดเดิน และเหลือบไปเห็น ร่างเงาเงียบๆกำลังยืนอยู่กลางสวน ไม่ใช่เพื่อนบ้านไม่ใช่ใครที่เขารู้จักเงานั้นตัวสูงใส่หมวกปีกกว้างมือถือบางอย่างเหมือนสมุด หรือแฟ้มเอกสารเงามองเขาอยู่ โดยไม่ขยับราวกับว่าใจชายขาพิการอยู่ เขาเกรงตัวแต่ในสมองเริ่มเรียบเรียงทุกอย่างช้าๆ ทั้งหมดนี้ถูกวางแผนเขากระซิบ เขาเห็นภาพคืนสังหารหมู่ปรากฏในหัวอีกครั้งการแทงทีละคนการเลือกเวลาที่เหมาะสมเสียงปืนเสียงกรีดร้อง ทุกอย่างเหมือนละครที่มีผู้กำกับมองอยู่จากด้านหลัง ชายขาพิการก้าวเข้ามาใกล้เงานั้นเงาไม่ขยับแต่ชายขาพิการรู้ว่า คนนี้คือผู้บงการทั้งหมด ทันใดนั้นเงาเคลื่อนไหวมือยื่นมาข้างหน้าสมุดบันทึกของชายขาพิการถูกดึงไป คุณบันทึกทุกอย่างไว้เก่งมากเสียงนั้นเย็นเยือกแต่บางสิ่งไม่ควรถูกเปิดเผย ชายขาพิการพยายามดึงกลับแต่ร่างสูงกว่าทั้งสองเงียบ และแข็งแรงเกินกว่าที่เขาจะต่อสู้ได้ ฉันต้องให้ความจริงรู้ทุกคนต้องรู้ ชายขาพิการพูดเสียงสั่นแต่เงายังนิ่งเยือก และทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ เป็นเสียงผู้หญิงแผ่วเบาเสียงที่เขาจำได้จากไฟล์ก่อนหน้า ทุกอย่างจบแล้ว หรือคุณคิดว่ามันจะง่ายขนาดนั้น ชายขาพิการรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่แค่การลงโทษเขาเพิ่งเข้าใจว่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการทดสอบความกล้าหาญและความอดทนผู้บงการไม่ได้สนใจแค่ชีวิตของคน แต่สนใจว่าใครจะรอดจากเกมจิตวิทยานี้ ถ้าฉันจะรอดฉันต้องใช้สมองไม่ใช่กำลังเขาคิดในใจ ชายขาพิการหันกลับไปมองสวนหลังบ้านสายตา จับจ้องไปยังแสงจันทร์ที่สะท้อนบนใบไม้แผนการในหัวเริ่มชัดเจน เขาต้องเอาสมุดบันทึกนี้กลับมาเพราะมันคือหลักฐานเดียวที่จะเปิดเผยความจริงทั้งหมด ร่างสูงก้าวเข้ามาใกล้ แต่ทันใดนั้นชายขาพิการโยนสมุดไปข้างหลังให้ตกลงบนพื้นแฉะเงากระตุก และหยุดชั่วขณะ ชายขาพิการวิ่งไปยังประตูหลังสวนมือจับเหล็กดึงแรงๆจนประตูเปิดออก และในวินาทีนั้น ร่างเงาทั้งหมดหายไปเหมือนละลายเข้าไปกับเงามืดในฝนและค่ำคืน เขาล้มลงบนพื้นสายตาเหลือบไปที่สมุดบันทึกที่เปียกฝน แต่ทุกตัวอักษรยังคงชัดเจนราวกับกำลังบอกว่าความจริงยังอยู่แม้ผู้บงการจะหายไป เช้าวันต่อมาชายขาพิการเดินไปยังสถานีตำรวจเขาส่งสมุดบันทึกให้เจ้าหน้าที่ ทุกอย่างอยู่ที่นี่เขาพูดเสียงสั่น ตำรวจเปิดสมุดอ่านตัวเลขชื่อย่อรอยแผล และแผนผังบ้านพวกเขารู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่คดีฆาตกรรมธรรมดา แต่เป็นแผนล้างแค้นที่ซับซ้อน และมีผู้บงการลึกลับอยู่เบื้องหลัง แต่เมื่อเจ้าหน้าที่มองออกไปนอกหน้าต่าง บ้านกำนันยังคงว่างเปล่า แต่มีรอยเท้าเปียกบางจุดปรากฏอยู่รอบบ้านราวกับมีใครบางคนยังเฝ้ามองอยู่ ชายขาพิการรู้ว่าความจริงทั้งหมดถูกบันทึกไว้แล้ว แต่เงาที่อยู่เบื้องหลังยังไม่จากไป และจากวันนั้นเป็นต้นมาทุกครั้งที่ฝนตกหนัก หรือมีเสียงฝีเท้าเบาๆเขารู้ทันทีว่าคดี 112 แผล ยังไม่จบสมบูรณ์ และเงาผู้บงการยังคงซ่อนอยู่ในความมืด ชายขาพิการนั่งนิ่งปากกระซิบเบาๆ ฉันอาจรอดแต่เกมนี้ยังดำเนินต่อไป ฝนหยุดตกเงาของค่ำคืนยังคงปกคลุมหมู่บ้าน และความลับทั้งหมดยังคงอยู่ในเงามืดที่ไม่มีใครเห็น